สวัสดีครับ มาพบเจอกันกับบรรยากาศ มืดๆ เย็นๆ นะครับ ที่โชว์รูมมิตซูบีเอ็นทีอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้กี้จะพาไปดู ตัว ที่เราลดสต็อกอยู่นะคะ ตอนนี้ที่ส่วนลด 100,000 บาท นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว4ประตู Ralliart นะคะ สต็อกแค่2สีเท่านั้นก็คือจะมีขาวกับดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีดำกัน เดี๋ยวเราไปดูสีดำกันนะคะ ถ้าลูกค้าสอบถามว่าโชว์รูมเราอยู่ไหนก็คือ จะอยู่ถนนบางนาตราดนะคะ กม.ที่ 43 ฝั่งขาขึ้นกทมนะคะ โดยที่มีนิสสันกับมิซูใกล้กัน ที่อยู่ใกล้กันนะคะ ก็คือเจ้านายเดียวกันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะส่วนรถตรงนี้ก็จะเป็นรถ ออกบูธรถที่เราเคลียร์แต่งเลย แล้วก็เป็นรถที่แบบรถโชว์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะจอดข้างนอกประมาณนี้ ส่วนสต็อกหลักใหญ่ๆจริงเราจะอยู่พนัสนิคมนะคะ วันนี้อากาศเหมือนแบบ PM ค่อนข้างเยอะค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ เป็นเจ้าตัว4ประตู Ralliart นะคะ เน้นย้ำว่าสต็อกที่เราโละออกเป็นรถใหม่ป้ายแดง ลงจากเทรลเลอร์สดๆ จริงๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 40 คันนะคะ นายซื้อไว้ประมาณ 40 คัน กี้ขอเช็ดกล้องหน่อยได้ไหมอ่ะ มันดูมัวๆ โอเค อันนี้จะเป็นภายในเดิมๆของเขาเลยนะคะ เดิมๆก่อน แต่เดี๋ยวกิ๊กพาไปดูคันที่เราเปลี่ยนจอแล้วนะตอนนี้ มีสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำแค่2สีเท่านั้นนะคะ ของเจ้าตัว Ralliart แล้วถ้าลูกค้าไม่ชอบสติกเกอร์ สามารถเอาสติกเกอร์ออกได้นะคะ มีแค่ 40 คันเท่านั้นนะคะ ที่ลดสต็อกออกเน้นย้ำคือ ขอ เป็นเงื่อนไขที่มันแบบเป็นเงื่อนไขจริงๆค่ะ มันแค่ 40 คันจริงๆนะคะ และมีแค่ขาวกับดำ ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ส่วนลด 100,000 บาท แล้วก็งบแต่งของมิตซูมอเตอร์อีกนะคะ สุดคุ้มเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวกี้พาไปดู คันจอดีกว่า อันนี้แบบ เรียวๆเลยนะ ไม่มีแบบ ตัดอะไรแล้วนะ กี้ขอรับลากยาวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเดินไปที่รถกันค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังนะคะ service จะเป็นห้องฟิล์มของเรา แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูสี่ประตูนะคะ ที่ทำจออยู่ ที่เห็นแบบ เอ๊ะเบาะไปไหน คือเราเอาเบาะออกไปทำเบาะหนังนะคะ ไม่มีเบาะไม่ต้องตกใจนะคะพ่อแม่พี่น้อง เราเอารถไปทำเบาะหนังครับ อ่ะ เดี๋ยวกิ๊กพามาดูจอก่อนเด้อ ว่าจอเราเป็นแบบไหน เดี๋ยวเซลล์ต้องนั่งตรงนี้แล้วค่ะ โอเคครับ มาดูจอกันนะ เป็นจังไหน สามารถเปิด Google Map ได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกเล่นจอนะคะ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็ Google Map นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันต่อนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัว Ralliart นะคะ ที่โลสต็อกจะมีแค่2สีเท่านั้นนะคะ ก็คือจะมีขาวกับดำนะคะ ชุดสเกิร์ตเนี่ยคือ ติดตั้งหล่อๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ โดยที่มีโลโก้ Ralliart นะคะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบสติกเกอร์ Ralliart นะคะ ทั้งขาวและดำเราสามารถ แกะออกให้ได้นะคะ แล้วก็พร้อมขัดเคลือบสี PDI รถให้พร้อมเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น จอเดิมนะคะ วิทยุเดิมนะคะ เราก็จัดสรรเปลี่ยนให้เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่กิ๊กพาไปดูหน้าจอ 9 นิ้วเนาะ แล้วก็ภายรอบรถนะคะ ก็คือสติกเกอร์ Ralliart มาแบบหล่อๆเลย ส่วนล้อแม็กนะคะ ที่มากับรถก็คือเป็นแม็กดำนะคะ ขอบ 16 พร้อมบังโคลนรถตัว Ralliart สีแดงนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้เน้นย้ำว่า ออกรถ 2,990 บาทนะคะ ส่ง 10,200 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ระบายสต็อกแค่ 40 คันเท่านั้นนะคะ ท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์หรือสอบถามโปรนะคะ ทักกิ๊กได้เลย เดี๋ยวกิ๊กจะทิ้ง QR code และเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ รบกวน ลูกค้ากดติดตามเพื่อรับชมข่าวสาร อีกคลิปหนึ่งและในคลิปหน้าของกิ๊กด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายครับ